สวัสดีค่ะ มาเที่ยวทางภาคใต้เยอรมันจ้ะตอนนี้อยู่เมืองฮอฟ เนาะ <laughs> มาดูแผนที่ นี่เราอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ นะ สวยอยู่ มีต้นคริสต์มาสใหญ่ด้วย นี่ <laughs> นี่ต้นคริสต์มาส รอลุงกับโอลีจะเขาไปไหนไม่รู้ เขาแวะซื้อของแต่ฉันเดินมาก่อนฉันจะมาถ่ายคลิปรอเนาะ จ้ะ เดี๋ยวให้ดูแบบมุมไกลจ้ะมาเล่าให้ฟังเนาะอยู่นี่จะต้อง ใส่หน้ากากกันจ้ะ หน้ากากที่เขาใช้ก็คือหน้ากากแบบนี้เนาะเมื่อวานทำคลิปไปแล้ว หน้ากากไอ้ FFP2 จ้ะ ต้องใส่แบบนี้ทุกคนจ้ะหน้ากากแบบอื่นใช้ไม่ได้เนาะ มีเสียงเล็กหน่อย <sighs> ไปเดินมาแล้วรอบหนึ่งสุดเมืองเลยจ้ะ <laughs> แล้วก็ เขาดูพิพิธภัณฑ์นะเขาไม่ได้ทุกคนจ้ะเพราะว่า เขาต้องแบบว่าฉีดวัคซีนครบ3 เข็มจ้ะ เราฉีด2 เข็มอยู่เลยมีลุงคนเดียวที่ฉีด3เนาะ ถ้าไม่ฉีดวัคซีน ครบ3 เข็มต้องไปไอเขาเรียกอะไรนะ ไปตรวจโควิดก่อนเข้าชมเนาะ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้พวกพิพิธภัณฑ์พวกมีสถานที่หลายที่ที่เขา ห้ามเข้าอ่ะเนาะคนไม่ฉีดวัคซีนน่ะ ห้ามเข้าเลยแบบ เขาเคร่งครัดมากเลยเมืองทางนี้เนาะ ทางไบเอิญไบอันนี่เนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวรอลุงกับโอลีก่อนเนาะ สวยจ้ะ <laughs> เนาะ เดินไม่มากดอกจ้ะเดินนิดเดียวเราก็กลับบ้านไอ้กลับห้องพักเนาะ แถวนี้ก็มีร้านพวก ช้อปปิ้งจ้ะมีนิวยอร์ก CNR CNA จ้ะภาษาอังกฤษ CNA เนาะ <laughs> ตรงนี้เป็น ที่จอดรถเมล์ เนาะ ข้างหลังเป็นธนาคาร ที่ช้อปปิ้งเยอะแยะเลยจ้ะ เดี๋ยวรอลุงกับโอลีมาแล้วเราเข้าไปดูในโบสถ์กันเนาะ สวยมากเลยจ้ะ ย บางที่โรงแรมน่ะ ถ้าฉีดวัคซีนไม่ครบสองเข็มเขาก็ไม่ให้เข้าเหมือนกันจ้ะ เนาะที่เล่าให้ฟังเมื่อวานนี่ ที่ที่ฉันพักน่ะ มีครอบครัวหนึ่งคนหนึ่งไม่ได้ฉีดสองเข็มเนาะฉีดวัคซีนยังไม่ครบสองเข็ม บางคนไม่ฉีดเลยแหละเนาะไม่อยากฉีดอ่ะ เขาก็เลยไม่ให้เข้าคราวนี้ก็ต้องขับรถกลับเนาะต้องหาข้อมูลให้ดีๆก่อนเนาะก่อนมาเนาะ สองคนนั้นไปไหนนานเถอะ <laughs> เดี๋ยวไปดูเขาก่อนเด้อเดี๋ยวจะกลับมาถ่าย ข้างในโบสถ์ให้ดูเดี๋ยวจะไปดูในโบสถ์จ้ะไม่รู้ว่าเขาห้ามใช้กล่องว่า รอตรวจโควิด โอลิเวอร์กับลุงฉันไม่ตรวจเพราะว่าฉันจะไม่เข้ากับเขาถ้าเขาจะไปที่ไหนที่ต้อง ตรวจโควิดก่อนแบบบางคนเนี่ยฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว แต่ว่าเขาก็ให้ตรวจโควิดด้วยถึงจะให้เข้าเนาะแล้วลุงอ่ะฉีดครบสามเข็มแล้วแต่ฉันก็โอลิฉีดสองเข็มเนาะ เขาตรวจให้15 นาทีแล้วให้มารอตรงนี้เนาะตรวจฟรีอีกแล้วจ้ะแต่ก่อนเก็บเงิน ว่าคนไม่นั่นเนาะคนไม่อยากฉีดวัคซีนเนาะแต่ตอนนี้ตรวจให้ฟรีอีกแล้ว เดี๋ยวรอฉัน นั่งรออยู่นี่แหละ <laughs> แล้วเขาก็ ไปรอเขาตรงนู้นรอเขาไปตรวจเสร็จแล้วก็มารอตรงนี้รอเอากระดาษ <laughs>